คุยได้คุยไปกับอาจารย์มานะ อ่ะสวัสดีครับเรามีคนหนึ่งอยู่ในสาย คนหนึ่งเบาวิทยุหน่อยครับ
ครับผมครับผมปิดแล้วครับปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
ครับ ครับ เมื่อกี้คุณหนึ่งสายหลุดไป เออเรื่องข้อมอเตอร์ไซค์ของคุณหนึ่ง ผมข้องใจมาก ไม่ทราบว่าคุณหนึ่งจะจัดการยังไงต่อครับเนี่ย
ปิดเทปก่อนมึงอัดเทปปิดเทปก่อนปิดเทปก่อน
อ๋อ <laughs>
ปิดเทปก่อนปิดเทปก่อน
นี่ นี่รายการสดนะครับ
ปิดเทปก่อนครับ
รายการสดรายการสดนะครับเฮ้ยคุณอย่ามาเถียงผมนี่มันรายการผมนะเว้ย เฮ้ยคุณอย่ามาเถียงผมท่อคุณว่ายังไงนี่มันวาระประเทศ คุณว่ายังไงคุณหนึ่ง
แต่ละประเทศคุณเกลียดตังกันจัง
วาระประเทศนะครับ เพื่อนคุณเขาจะไปเสียเงินให้คุณแล้วเนี่ย
เทปก่อนเทปก่อนนี้
คุณหนึ่งไม่ใจ ขอบพระคุณ